แล้วก็
มาแล้วท่านผู้ชม แกะกล่องนี้แล้ว มาจากไหนพี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปลง
โอเค
TikTok อ่า
TikTok หรือเฟซ
Facebook ด้วย <laughs> อันนี้ เต็มระบบนะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิม แกะกล่องนะครับ สดๆร้อนๆนะครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้คือของเรา
แกะแกะของใหม่อ่ะรถที่ไม่ใช้อ่ะมันออกหมดแล้วแน่
อันนี้อ่าอันนี้ไปดูไปไปดูคลิปพี่โคกมา อันนี้จัดเต็มระบบครับท่านผู้ชมมี ใส่ชุดบังโคลนนะครับ ใส่ชุดบังโคลน แล้วก็ ใส่บังฝุ่นนะครับ นี่มีบังฝุ่นมาด้วยนะ ที จี เค ครับท่านผู้ชม ตัวนี้สำคัญมากนะ ถ้าไม่ใส่นี่ขอบอกเลย เห็นเห็นได้ลูกตานะครับ แล้วก็นี่ ใส่แท่นเครื่อง เอาสีทองด้วยนะครับห้านิ้ว แท่นเครื่องสีทองมีสีเงินกับสีทองครับ แล้วก็ อะไรอีก อ่า นี่แปลงแปลงชุดแปลงแปลงคัดครับท่านผู้ชม ถอดออกหมดเลยนะครับ นี่นะ อันนี้ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าบ้านนะพี่นะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะครับ
ให้อูเอ้ยให้โคกเจิมก่อน
อืม ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยโคกมาก่อนละ แล้วมาอีกแล้ว ใครวะเนี่ย มาอีกแล้วครับโอ้โห ของของเข้าวันนี้เยอะเลยครับท่านผู้ชมมีวินสี่สามครับ สี่เจ็ด ห้าสามครับ แล้วก็ประกับ นะบางโคนก็มีสีตามนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสีครับท่านผู้ชม โอ้ อันนี้เดี๋ยวให้เอ็ก ไปที่สายทำกินนะ เสื้อสาย
มาสายอ่ะ
อืม
ใส่เสื้อนี่ต้องสายทุกครับทุกคนน่ะ
เออ <laughs> แล้วให้เอ็กวันนี้ เดี๋ยวนี้เอ็กมารับจ็อบพิเศษนะ ทำไมก็ไม่ทันนะครับ เอ็กมาอยู่นี่ว่า ได้หลายบาทแล้วเนี่ยมากันได้เนี่ย
กี่วันแล้ววะ
<laughs> ได้ป่ะ ได้ไหมติดอะไร
อีกหน่อย
ฮะ
ฟังเบรกเนี่ย
เสร็จแล้วครับ โอ้ รอรอรอ ร้อยห้าด้วยนะครับ เนี่ย เบรกไม่อยู่อ่ะ
เบรกมันอยู่มันอยู่ไม่เยอะ มันเบรกได้นิดเดียว
สายพานมาเนี่ย สายพานนะเนี่ย <laughs>
อยู่อะ
อืม เราก็ได้ต้องตั้งให้มันหย่อนๆหน่อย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 นะพี่
พี่บอกอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันสายพานอันนี้มัน พี่ก็น่าจะรู้อยู่ <laughs> เออ
แต่เจ็บมาเนี่ยมันไม่น่าจะน่าหรอก
ครับ
ไปวิไลมัน
ครับ
น่าจะ
ครับ
ไม่ครับ
นี่พี่แกะกล่องมาเลยนะครับ แหมท่อกินขาด
ยังไงยังไง
แล้วพี่ต้องไปตั้งใหม่สายสะพานตั้งใหม่อีก
ได้ได้ได้
ครับ นี่นะกล่องยังอยู่นะครับ โอเค